ทราบหรือไม่ปฐมกษัตริย์ของอาณาจักรลาวล้านช้างคือใคร ถ้าย้อนเวลาเมื่อกว่า หกร้อย ปีก่อน แผ่นดินลาวยังไม่มีประเทศค่ะ มีเพียงหัวเมืองกระจัดกระจาย ชนชาติลาวก็ยังไร้ผู้นำ จนกระทั่งชายคนหนึ่งได้ลุกขึ้นมารวมแผ่นดินค่ะ นั่นก็คือพระเจ้าฟ้างุ้ม กษัตริย์พระองค์แรกของอาณาจักรล้านช้าง และผู้ที่ถูกยกย่องว่าเป็นพระบิดาแห่งลาวค่ะ พระองค์ถือว่าเป็นปฐมกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านช้าง ครองราชย์ประมาณปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ค่ะ พระบิดาของพระองค์นั่นก็คือ พระเจ้าอ้ายลือ เจ้าผู้ครองเมืองเชียงดงเชียงทอง หรือว่าหลวงพระบางค่ะ สำหรับพระมารดามีเชื้อสายกษัตริย์แห่งอาณาจักรขอมค่ะ ซึ่งพระเจ้าฟ้างุ้มทรงถูกส่งไปยังราชสำนักขอมตั้งแต่ยังเยาว์เพื่อศึกษาศิลปะการปกครอง การทหารและก็พุทธศาสนา และทรงได้อภิเษกกับเจ้าหญิงแห่งราชวงศ์ขอมด้วยค่ะ ทำให้มีอิทธิพลทางการเมืองและทหารจากขอมในเวลาต่อมา เมื่อเติบใหญ่นะคะ จึงยกทัพกลับแผ่นดินเกิด รวบรวมบ้านเมือง สร้างอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ และตั้งชื่อว่าล้านช้างค่ะ แม้เวลาผ่านไปหลายศตวรรษ แต่ชื่อของพระองค์ก็ยังคงจารึกในหัวใจของชาวลาว เพราะนี่ไม่ใช่แค่กษัตริย์ แต่คือผู้ให้กำเนิดชาตินั่นเองค่ะ